โอ้ hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมแก้วแล้ววันนี้จะมาเล่น map โศกเศร้า เสียงจิ้งจกจากไหนวะเฮ้ย ซึ่งผมก็มาคนเดียวนะครับ วันนี้ไม่มีใครมาด้วยนะไม่มีแบ็คหนุนหลังไม่มีอะไรมาหนุนเลยนะครับ เพราะว่า ผมตัวตึงพอที่จะเล่นคนเดียวเนี่ยไม่อยากจะโม ขอให้ดูนะ ขอให้ดูนะพี่โอ้ยพวกพี่สองคนนี่ กูว่าถ้าผีเห็นน่ะผีมันคงไม่วิ่งไล่อะมันคงวิ่งไล่ผีมากกว่าไอ้สองตัวเนี้ย ไอ้เจ้าดูหน้าดิโคตรเกย์ซิกมา เอาจริงแบบเนี้ย ผมว่าผมไหวชิว ผมเล่น map ผีมาเป็นร้อย map ในบอกเอ้ย Roblox นะ ผมก็ไม่ค่อยจะโม้หรอกว่าผมได้เป็นผู้ชำนาญในการเล่น map ผี เออ <coughs> เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไฟดับ แม่จะจ่ายค่าไฟไหมเนี่ย เออ เออ ฉันควรจ่ายค่าไฟใช่กูควรไปจ่ายค่าไฟ ไม่เป็นไรดูเหมือนกิจไฟฟ้าของเมืองทั้งหมดจะตกลง ฉันควรเข้าไปในเมืองแล้วดูว่าอะไรเกิดขึ้นอ๋อแย่ใช่มึงควรเข้าไปในเมือง ทุกคนอยู่ไหนโอเคตอนนี้เราขยับได้แล้วนะครับตอนนี้คือดูเหมือนว่าไฟในบ้านเราเนี่ยจะดับแล้วเราเนี่ยก็แบบเหวอแดกเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปตามหาเพื่อนนะว่าเพื่อนไหนกันหมดแหละแต่บ้านแถวนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช่บ้านคนใช่ไหม ฝนก็ตกซะด้วยโอ้ย บรรยากาศ ช่วงนี้ก็หนาวๆนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้น ห่มผ้าซักข้าวให้ดีนะครับ ทุยไม่ใช่อะไรอ่ะ อุ้ย ป้า สวัสดีครับ นี่ครับป้า Hey I am this shit ฉัน มีคนอื่นตื่นในเวลานี้ใช่เพื่อน ทุยอะไรเนี่ย พอดีฉันนอนไม่หลับนะมี บางอย่างผิดปกติคุณรู้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพลังงานนะ โอ้ไม่ฉันไม่รู้สิ บางที คนในเมืองอาจจะรู้มากกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ ขอบคุณครับแล้วก็ขอให้หลับฝันดีนะคืนนี้ ไปที่ท่าเรือนะครับ ดูเหมือนว่าเราเนี่ย จะออกมาจากกลางดึกของบ้านเอ้ยอ๋อทุย อ่ะเรียกเรียนคำใหม่นะคือดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะตื่นมากลางดึกนะครับแล้วก็ออกมาจากบ้านเพราะว่าไฟดับ เอาจริงๆมึงรอตอนเช้าก็ได้นะไอ้เชี่ยมึงฝนก็ตกกูว่าฝนตกมันก็นอนสบายถ้าถึงไฟจะดับอ่ะ ไม่เจออะไรเลย บ้านนี้ไม่ค่อยน่าไว้วางใจ อุ้ยตกใจ อะไรเนี่ย What แฟต <laughs> ตามหินลอยจากห้างเรือ อะไรเนี่ย มันไม่มี ฉันไม่มีทางอะไรอะ เดี๋ยวค่อยมาอ่านทีหลังแล้วกันนะ หรือว่าเราต้องไปทางนี้เหรอ หินลอยได้เชี่ยคืออะไรเนี่ย มันอยู่ในโลกอะไรเนี่ยเฮ้ยแฟนตาซีเหรอ
2,000 years later.
อะไรวะเนี่ย เออลุง สวัสดีครับลุง โอ้สวัสดีเจ้าหลานละ เออละกูลามึงตอนไหนเนี่ย ว่าแต่คุณ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นผมได้ยินเสียงกรีดร้องทั้งเมือง เหมือนจะตกอยู่ในอันตรายนะครับ อ๋อเดอะอะไรอะ อะไรนะ เอาเมื่อกี้เอาเกมกระตุกก็ไม่นี่ไม่ใช่เวลาดีจะพูด ถึงเรื่องเหนือธรรมชาตินะครับ มองบ้านของอะไรวะ มองหาบ้านของสิ่งที่อาจจะรู้ว่าสุดท้ายอาจจะสายเกินไป What ลุงพยายามที่จะพูดอะไรครับผมไม่เข้าใจ มองหาบ้านที่มีไฟสว่างเหรอ คือเราต้องกลับไปปะ เฮ้ยเราวิ่งได้นี่หว่าไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ ดูเหมือนเราต้องกลับไปนะคุณดู เกมวิ่งไม่มีหลอด stamina ด้วยอุ้ย จะมีเกมผีไหนที่ใจดีไม่ต้องเอาหลอด stamina ใส่มาได้ไหม เรากลับไปหาบ้านที่มีไฟใช่ไหม ตรง เนี่ยบ้านเนี้ยบ้านส้นตีนอ่ะ อะไรเนี่ย
นี่กูเข้ามาในบ้านเขาเลยเหรอ
โอ้ว้าว ใช่บ้านใช่ไหม แล้วเราทำอะไรอ่ะ เข้าใกล้เตาผิง ดูเหมือนว่าจะมีปุ่มกดอยู่บนผนัง มึงตาดีจังวะกูยังไม่เห็นเลย เดี๋ยววะ ไหนปุ่มกดวะ กูไม่เห็นอะกูตาเสีย อ๋อฝั่งนี้ นี่มัน อันนี้อะไร อันนี้น่าจะเป็นไม้เกาหลังนะคุณดูตรงนั้นเนี่ย น่าจะใช่
What?
เอ้ายาย เอ้า ยายตายยายตายได้ไงอ่ะ เมื่อกี้เรายังคุยกันดีๆอยู่เลยอะยาย ผมบอกให้ยายเข้าไปนอนในบ้านดีๆ ยายไม่นอนใช่ไหมยายแบบตายตรงเนี้ย เออเลยยายเฮ้ยหรือว่ายายเขานอนวะไอ้เหี้ยแต่นอนท่าแปลกๆคอเคล็ดไหมยาย1514ตุ๊ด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 ฮู้ นี่ ยุคสมัยกูมันมีอะไรนวัตกรรมอะไรขนาดนี้แล้วเหรอ แม่งถ้ากูลงไปกูจะกลับขึ้นมาได้ไหมเนี่ย ไปแล้วกัน อย่าปิดนะ ไปแล้ว เอ้ย โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย สำรวจพื้นที่ โอ้ว้าว เมื่อกี้กูเพิ่งลงจากห้องส้นตีนนั่นมา แล้วมาเจออะไรอย่างนี้ด้วย โอ้ว้าวภาพบนฟ้าพลังนี่มันคืออะไรกัน มีแต่เรื่องที่กูไม่เข้าใจทั้งนั้นเลย แค่บ้านกูไฟดับ กูก็แค่อยากจะมาถามการไฟฟ้าว่ากูลืมจ่ายค่าไฟหรือเปล่า อู้ตัววัดเด้ออุ้ย
Hello.
อุ้ย เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เจ้าของบ้านวะครับ เอ้าหายไปแล้ว อุ้ย อุ้ย เดินกลับทันไหมพี่ โอ้ยเหี้ยมันโอ้ยตังค์ไม่มีเว้ย เอาละนะครับ สติมาปัญญาเกิดเสมอนะครับผม ว่ามีตุ๊กตาเด็กวาวตัวนี้ด้วยเอ้ยน้องสวัสดีครับน้อง หันหลังไปเจออะไรบ่ ไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่ เกมที่เล่นกับ jump scare เนี่ยโคตรจะเกลียดเลย เปิดประตูไม่ได้ กูควรไปไหนกันเนี่ย ไอ้เหี้ยข้างหลังก็เสียงประตูอะไรอ่ะ ใครอยู่ในห้องออกมานะเดี๋ยวกูฟาดด้วยไฟฉาย อุ้ย ดวงเวง ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ชอบได้โอเค ค้นหาประตู monster ที่แสดงบนโปสเตอร์ ประตู monster แสดงบนโปสเตอร์คือเชี่ยอะไรวะ อ๋อเหมือนจะเป็นประตูรูป ตัวเชี่ยสักอย่างอะ อะไรอ่ะทำไมมันต้องมีตัวเชี่ยนี่วิ่งไล่ตามกูด้วยอ่ะ <laughs> เหี้ยแล้วมึงดูหน้ามึงหน้าแบบ มึงดูแบบหน้าแม่งเหมือนคนเศร้ามากกว่าจะกลัว โอเคเราจะต้องไปตามหาไอ้ประตูส้นตีนนี่แล้วเหมือนเราจะต้องหยิบอะไรไปด้วยไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนเราต้องเอาไอ้เนี่ยไปแปะตรงเนี้ยเพื่อที่ให้ประตูนี้เปิดหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ โอ้ยเชี่ยมีโครงกระดูก เอ้ยพี่ใช่คนเดียวในภาพนี้ไหมพี่ เออผมว่าคล้ายอยู่นะพี่นี่ คนเดียวกันป่ะนี่ เออน่าจะคนเดียวกันเว้ยดูทรงแล้วใช่แน่นอน เดี๋ยวพี่ไม่ต้องเหงาเลยพี่เดี๋ยวผมมานอนเป็นเพื่อน เฮียพูดเป็นลางเลยกู จิ๊บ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  เหมือนลูกติดเล่นอะ ทางนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่ไงประตู อู้ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เหมือนอะไรเนี่ย เชี่ย ค้นหาชิ้นส่วนทั้งสี่ที่จำเป็นในการเปิดประตูส้นตีนนี้ โอ้ย เฮ้ยตัวนี้เปิดได้โอ้นี่ไงเจอแล้วอันหนึ่งหรือเปล่า พบชิ้นหนึ่งเอ๊ดีใจจังเลย ในระหว่างนี้นะผมก็จะใช้เวลาในการหาไอ้ชิ้นส่วนที่เขาให้หาไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อจะใช้ในการเปิดประตูเนาะ ซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมซึ่งก็ใครดูไปถึงตรงนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ ไปดูคลิปต่อเลยนะครับผมโอเคไปละ ที่เราไม่ได้ไปหรือเปล่า นี่ไงอันสุดท้ายเจอแล้ว ประตูเปิดใช่ไหม เย้เปิดเราไปแล้ว ลาก่อนนะจะมีตัวเหี้ยอะไรวิ่งตามกูหรือเปล่า ไปกันเลย นี่แถวนี้มีทางเลี้ยวไปทางซ้ายด้วย ไปดูซิ โอเค
Hello.
อะไรวะน่า อย่าบอกนะว่าไอ้เหี้ย โอ้ยเย็ดมึงย่ายกอซิลล่าไปเนี่ยโอ้ยกูวิ่งแล้วจังหวะนี้กูวิ่งแล้วจ้ะสับเกียร์มาสุดชีวิตน้องไอ้น้องไอ้น้องอย่ามองข้างหลังน้องเกมผีอย่างนี้อย่ามองข้างหลังน้อง ต้องวิ่งต้องวิ่งอย่างเดียวเท่านั้นน้องต้องวิ่งต้องวิ่งโอ้โหจะตรงแบบตายไหมเนี่ยกู ปุ๊บจึ๊บหลบ เดี๋ยวซ้ายซ้ายซ้ายใช่ไหม ไม่หลอกกูนะโอเคอะไรอ่ะ คือ มึงช้าๆทำไมอ่ะมึงก็รีบๆวิ่งไปดิ โอ้ยแม่งยังโผล่มาอีกโอ้ยกูซ้ายซ้ายขวาขวาดีสัตว์ซ้ายซ้ายเฮียเลยล่ะ ไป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  อุ้ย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 จึ๊บจึ๊บหลบโดดโดดหลบหลบขวาขวาขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปทางออกทางออกแล้วทางออกเร็วๆเปิดปุ่มสวิตช์เปิดได้ไหมโอ้เปิดแล้วกูยังเจออยู่ข้างหน้ากูอีกอ่ะไอ้เจ้ามึงมีกี่ตัวเนี่ยหน้าหนัง
Hello.
โอ้ย ไปทางไหนเนี่ย เปิดประตูก็ไม่ได้ อะไรครับเนี่ยเกม โอ้ย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้โอ้ย โอ้ย โอ้ยหัวสะปวดโอ้ย โดดโดดหลบอุ้ยเยอะแรงจะหมดแล้วแรงจะหมดแล้วแรงจะหมดแล้ว อุ้ยเกมกระตุกเกมกระตุกเกมกระตุกแสดงว่าโหลดทางออกให้เราแล้ว ไปไปนิดเดียวนิดเดียว ไปไปไป อย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่งกูนักวิ่ง100 เมตรนักวิ่ง100 เมตรไปเลย โอ้ ไปโผล่ที่ไหนอีกวะเนี่ย เชี่ยเอ้ยสูดมาเมื่อกี้ โอ้ ไม่เฮ็ดหัวฉันมีอะไรบางโอ้ นี่คือมันตัวเหี้ยผู้ชายนั่นอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยค้นหาวิธีทางออก โอ้ยก็ต้องค้นหาวิธีทางออกอีก เปิดก็ไม่ได้โอ้ย นี่เจนี่กุญแจแจปะ กุญแจเปิดนี่ หรือว่านั่นวะ อ้าวไอสัตว์ใช่ด้วย แต่ก็เจอกุญแจอีกเปิดกุญแจเพื่อมาเจอกุญแจแล้วก็เอาไปเปิด ไอ้เช่นี่ ว้าว ค้นหาวิธีทางออกนะครับเราจะไม่อ่านนะ เสียงอะไรไม่รู้ไม่ชอบมาพากลเลยอ่ะ เปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสี่เครื่องให้กูทำอย่างอื่นบ้างเถอะไอ้เหี้ย เงินมีท่อ เฮ้ยมีท่อ ผมชอบเลยนะชอบมากเลยลอดท่อ โอเคมาอีกห้องหนึ่ง ไม่เจออะไร ไหนดูสิ โอเคล็อกเกอร์แอบได้แสดงว่าได้แหละได้แหละได้แหละของแท้แล้วอันนี้คือ อาจจะมีตัวส้นตีนอะไรวิ่งตามตูดผมมีบันไดด้วยว้าว เชี่ยต้องเปิดทีละห้องอย่างนี้เพื่อหาห้องปั่นไฟเหรอ ขึ้นชั้นสองมาทำไมไม่รู้เพราะว่าชั้นแรกกูก็ยังหาไม่หมดเลย ชั้นสองเปิดดูเปิดจะมี ไม่มีเหรอ ใครเดินตรงนั้นเปล่าวะกูเห็นอะไรสักอย่างเดินตรงนั้น ใครอ่ะ ใช่คนหรือเปล่า พี่ อะไรวะเนี่ย ตู้เซฟเหรอ โอ้ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเตียงนอน คนแถวนี้เขานอนกันไม่เป็นไงไม่เชื่อต้องนอนอย่างเงี้ยแต่นอนบริหารคอ นี่ไงเครื่องปั่นไฟ เฮียนึกว่าเดิน Dead by Daylight เฮียนะครับหาได้หนึ่ง แสดงว่าตามท่อไปเนี่ยมีโอกาสเจอเห็นไหมไอ้เหี้ยตามท่อนี่มีโอกาสเจอจริงๆด้วย เจอท่อเมื่อไหร่นี่ก็มุดเลยนะอย่างเงี้ย
Hello.
อะไรวะ โอ้ยเชี่ย What the fuck เฮ้ยตอนนี้มีแฉลงป่าวะไอ้ตัดฟาดแม่งด้วยโอ้ยเฮ้ยเอ้ย เรา คือวันไฟ อีกสองอัน อีกสองอันจะบอกนะอยู่ข้างล่างอ่ะ ไม่จริงใช่ไหม คือถ้ากูจะต้องไปเอา โอ้ยเดี๋ยว กูก็เลยว่าติดบั๊กไอ้โอเคผมว่าอีกสองอันอยู่ข้างล่างเลยแหละ เราเคลียร์ไขปริศนา อีกสองอันน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ไงคือมันไฟเจอแล้ว เอาละครับทุกคนเรารอดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ โอเครอดแล้ว เปิดตูเปิดออก แล้วแม่กุญแจหายไปไหน โอเค เอ้าอันนี้คือกูเดินออกไปได้เลยเหรอ ฮัลโหลเช็ดหลุมอีกแล้วเหรอ เฮ้ยกูโดดหลุมจนกูขาจะหักแล้วเนี่ย ค่อยๆเดินลงไป ช้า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  โอ้สวัสดีลุง สรุปคืออะไรเนี่ยลุง คุณมาทำอะไรที่นี่นะ ลุงไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะเนี่ย ฉันมี บีก็จะอยู่ อ๋อ รอตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการเล่นและขณะนี้ ถึงกำแพงในล็อบบี้ บทที่1บทที่2ออกแล้ว ว้าว ตอนนี้เราก็เล่นบทที่1จบแล้วนะครับตบมือ โอเคซึ่งโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากกดไลค์ติดตามกดใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วย แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ ขอบคุณครับผม จุ๊บมั่ว